สวัสดีครับ ผมอาร์ต นางลา ผมก็ รู้สึกดีมากครับ รู้สึก ดีมากก็ เมื่อเช้า ไม่ได้กินข้าว หิวข้าว ก็ตั้งตัง หมกห้าสิบบาท เดี๋ยวกินที่บ้าน ก็ อย่างนี้ครับผม ผมจน เมื่อก่อนผม มีแม่รวย ผม ก็แม่ตายอะผมไม่เหลือใครอะ น่าเศร้า แต่ไม่เป็นไรครับ แฟนๆในแฟนคลับใน YouTube ยัง รัก ผมอะมีความฝันว่า ผมเอาเงิน YouTube มาซื้อบ้าน ซื้อที่ ผมอะพูดว่าเงี้ย โอ้ยขอรู้ก่อน ผมนะก็ไม่มีที่ไม่มีทาง อืม ผมยากจนไหม ผมทำ YouTube เพื่อ หวังมีตังค์ อืม ผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ช่วยเป็นกำลังใจให้อาด้วย อาไม่มีใครจริงๆน่าสงสาร กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งติ๊งเพื่อติดตามคลิปต่อไปไปละ สวัสดีครับ